ชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่ง
อยู่ท้ายน้ำ
อยู่ท้ายน้ำ คือที่ชลประทานเอ่ยหรือ อบต.เอ่ยที่เขาจะมาปรับภูมิทัศน์ ตำบลศรีพาน
ถูกผู้ชายนี้น้ำมา
และมีถูกชายเนี่ยนามาเนี่ยเขามาพูดข่มขู่ว่าคุณตัดไม้
พูดข่มขู่
ได้ยังไง หน่วยงานไหนให้คุณมาตัดแต่คือชลประทานให้เราเจ้าของบ้านให้เรา แล้วเขามาพูดอย่างเงี้ยมันข่มขู่ให้ชาวบ้าน ที่มีรายได้เล็กน้อยเนี่ย เขาก็ต้องหยุดกันอะไรหยุดแล้วพวกผมหยุดแล้วแล้วถามว่าความวิตกกังวลคือ หนึ่งเขาทำให้เราคิดมากแล้วจะมีคดีความอะไรกันไหมในเรื่อง
ตัดไม้
การตัดไม้นิดๆหน่อยๆที่ทางอบต.เอาโดมแมคโครตบลงแล้วให้เราตัด เพื่อไม่ให้กีดขวางทางจราจร
แมคโครขุดดินไม่ได้ด้วย
เลยแมคโครทำให้แมคโครขุดดินไม่ได้ ตอนนี้ในเรื่องน้ำเรื่องท่าเขาก็ไป บุคคลเนี้ยน้ำเนี่ยไปโพสต์ลง
กลัวจะเดือดร้อนชลประทาน
กลัวจะเดือดร้อนชลประทาน
เรา
คนใหญ่ๆที่ปล่อยน้ำให้เรามาโพสต์ลงว่า น้ำปล่อยทิ้งเปิดฟ้างมันได้ยังไงชลประทานตำบลศรีพานหรือทางพระเนี่ย เลยจะทำให้ หัวหน้าใหญ่เดือดร้อนกันเนี่ยเราก็เลยวิตกกังวล เลยถึงได้ให้มาช่วย พวกเราหน่อย
ที่น้ำมาพวกฉันไปคุยกันมาเอง
ช่วยพวกผมหน่อย ในเรื่องทั้งสองเรื่องนี้ทั้งเรื่องน้ำเรื่องการ
ต้นไม้
ตัดต้นไม้
ไอ้เรื่องชายนี้น้ำนะให้มา
ในเรื่องชายเนี่ยน้ำ ที่มาข่มขู่พวกผม
หน้า บ้านหมู่ที่2ศรีพานครับ ตอนนี้ ก็ได้ทำการปรับภูมิทัศน์คลองที่มันรกมาหลายปีแล้ว ตอนนี้ก็ได้ทำเรื่องไปยังองค์การบริหารส่วนตำบล ให้มาปรับภูมิทัศน์ หน้าบ้านที่หมู่2ศรีพานเนี่ยให้แลดูสวยงาม ครับตอนนี้ก็ได้ ดำเนินการไปเกือบเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ก็ มีนักข่าวท่านหนึ่งครับ ผมก็ไม่รู้ว่าช่องไหน ก็มา ชาวบ้านตัดไม้ที่ แมคโครมัน เข้าไม่ถึงเนี่ย ก็มีนักข่าวมาพูดกับ ลูกบ้านผมว่า มาทำลายทรัพยากร ให้เพื่อต้นไม้เนี่ย ผมก็ไม่เห็น ก็มีลูกบ้านมาฟ้องว่า เขาไม่ให้ตัดไม่ให้อะไร จริงๆแล้วอยากคุยกับนักข่าวคนนั้นไงว่า ส่วนที่ดำเนินการไปเนี่ย ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ย เขาจะทำให้สวยงาม จริงๆแล้วไม่ได้ตัดหมดหรอก ก็ตัดเป็นบางช่วงที่มันไม่สามารถที่แมคโครมันเข้าได้ ก็ให้เด็กๆตัดเอาไม้ไปขาย คือเป็นค่าน้ำมันและค่า M150 หรือค่าเหนื่อยเล็กๆน้อยๆเท่านั้น ก็จริงๆแล้ว ผมก็ไม่ทราบก็มีเด็กไปฟ้องผมว่า มีนักข่าวหรืออะไรผมก็ยังไม่เคยคุยกัน แล้วมา ว่าตัดทำไม ทองที่ขุดแล้ว แล้วก็ปล่อยน้ำทิ้งจริงๆแล้วไม่ได้ทิ้งครับ มีเกษตรกรในหมู่บ้านของผมเนี่ย ที่เป็นลูกบ้านเนี่ยทำนากัน ตอนนี้ก็ลำบากลำบนเหลือเกิน ก็ ปล่อยน้ำไปก็วิทย์ขึ้น น้ำไม่ได้ทิ้งเสียไปไหน จริงๆแล้วผมเป็นผู้นำเนี่ย ผมถ้าเกิดทิ้งจริงๆแล้วผมสามารถที่จะบอกชลประทานหรือบอกชาวบ้านได้ประชาสัมพันธ์ว่าต้องปิดต้องอะไรนะเสียดายน้ำแต่จริงๆแล้ว น้ำก็ไม่พอที่ปล่อยไปเพราะน้ำมันไหลแป้ง ก็ตอนนี้เกษตรกรก็ได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก เห็นใจ ครับแล้วนะคลองเนี้ย หน้าบ้านที่มีนักข่าวมาถ่ายทำ ก็ยังไม่เคย ขุดลอกเลยรก มองไม่เห็น ก็ 3-4 ปีเนี่ยเพิ่งจะมาขุดลอกที่อื่นเขา ขุดลอกมาหลายคราวแล้ว แต่ตรงนี้ยังไม่เคยเลย จริงๆเรื่องการตัดไม้เล็กๆน้อยๆเนี่ย ถ้าห้ามกันจริงๆแล้วรถวิ่งบนถนนที่ไปส่งโรงไม้เนี่ยเยอะฝ่าเป็นรถพ่วงด้วย ก็ไม่เห็นมีใครที่จะไปร้องไปถ่ายทำเลย ก็อยากฝากไปยังผู้ที่ ร้องหรือมาถ่ายทำเนี่ย ให้มาพูดคุยกันทำความเข้าใจกันก่อน ที่ว่าจะไปลงข่าวลงเสืออะไรผมเองผมก็ ไม่ว่าหรอกไอ้สิ่งที่มันถูกต้อง หรือมันไม่ถูกต้องมาพูดคุยกันก่อน ก็ผมเองก็ในฐานะก็ผู้นำก็ไม่มีอะไรก็อยากคุยกับคนที่ อยากรู้ว่าเรื่องมาที่มันเป็นตายังไงอย่างเงี้ยมาพูดคุยกันก่อน ครับ ช่อง ข่าวอินไทยครับมา สัมภาษณ์ก็ต้องขอขอบคุณครับที่มาสัมภาษณ์และก็มา ถ่ายทำที่ตรงที่ ปรับภูมิทัศน์ก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ